เนี่ย ลิ้นจี่น้อย
ลิ้นจี่น้อย
เออ เนี่ยคนในหมู่บ้านผมปลูก
อืม
เนี่ยโลละ20 บาท เนี่ย อันนี้ผมก็อยู่ในหมู่บ้านผมก็เพิ่งรู้นะว่าเขาปลูก
เนี่ย มันคือลิ้นจี่น้อย
เนี่ยดูข้างในไม่มีเม็ด ผมกินไป2 อันแล้ว กินได้เลย
ลิ้นจี่ไร้เม็ด
เนี่ย อาจจะกินยากหน่อยเลอะมือหน่อย
อืม
เนี่ย ลิ้นจี่น้อย
นะ ลิ้นจี่น้อย
มีใครเคยกินบ้างเนี่ย
ซื้อมาแค่โลละ20 บาทเอง
ดู
อร่อยด้วยนะ อ๋อนี่ แกะไว้ให้แล้ว
กินยาก อะไร
แกะไว้ให้แล้ว
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
นี่
โอ้ย อย่างกับไข่ปลาเรียวเซียว
เออ
น่ารักขึ้นนะเนี่ย
ใคร
เนี่ย ดีกว่านี้เยอะเลย
อ้าว คุณผู้ชม
เฮ้ย อร่อย
อร่อยไหม
เออ กินง่ายว่ะ
แล้วป้าที่
เฮ้ยเอาไปเชื่อมเหมือนเงาะเอาป๋องอะ
เออเออ
ได้เลยเนี่ย
ใช่ ป้าเขาบอกว่าไงรู้ไหมกินกับไอเนี่ยน้ำพริก
แม่ก็
พริกเกลือ มันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆเขาบอกอร่อย
แค่กินครั้งแรกก็งงแล้ว ยังมีกินกับน้ำพริกอีกเหรอ
เออ ไง
เออว่ะ เอาไปปั่นใส่น้ำแข็งเนาะ
อืม
แล้วเติมเหยี่ยวเงินไปสักช็อตหนึ่ง
เอาอีกแล้ว
มันจะกลายเป็นแบบ
ไม่พ้นอีกแล้ว
มันจะกลายเป็นเครื่องดื่มที่แบบ
<laughs>
สู้กับอากาศร้อนดีมาก
อืมมีใครเคยเห็นไหม
เฮ้ย
เนาะน่ารักอ่ะนี่ดูฟังแกะไว้ให้โอ้
ที่อื่นมีขายป่ะแบบเนี้ย
ย ดู ลิ้นจี่น้อย
เฮ้ย เออ ที่อื่นมีขายไหมฮะ
อืม
ไม่ เอาจริงๆ
มันไร้เม็ดด้วยนะประเด็นอะ
เพิ่งเคยเห็นด้วยอะ
ฟังก็เพิ่งเคยกินแล้วบอกว่าเอามาเลยค่ะแล้วคราวนี้จะสั่งอีกบอกว่าหมดแล้วค่ะมีแค่ต้นเดียว
อ้าว
<laughs>
อันนี้กินสนุกกว่า ได้รู้สึกว่าได้แกะมีความสดกว่า แต่อันเนี้ย แกะไว้แล้วแช่เย็นอ่ะ
อืม
อันเนี้ยกินเพลินกว่า แต่แบบเนี้ย จะมีความสดชื่นกว่า อันเนี้ย จะมีความสะดวกและเย็นๆ เนี่ย
ก็คือไม่ดี
ดีทั้งสองอย่าง
นึกว่าแกะให้แล้วไม่ดี
อันเนี้ยถ้ากินตอนดูหนังดูภาพยนตร์นะ อร่อยกว่าป๊อปคอร์นเนี่ย
<laughs>
เพลินเลยเพลินเลย
สดชื่นดีนะ
เนี่ย
อืม
หนังยังไม่ทันจบเรื่องอ่ะ
เสียงอะไร
ข้างบ้านผมมีนาวิกโยธินมาซ้อมรบอยู่ครับ
<laughs>
ตั้งนานก็ไม่ตัดหรอกหญ้า ไปไปไหนๆเขาตัดหญ้าแล้วเดี๋ยวอันนี้ไปฝากเขาดีกว่า แยกย้ายฮะ
แยกย้าย
เสียงดัง
ลิ้นจี่น้อยลิ้นจี่น้อย
อย่างนี้ครับ
เอ้ยอะไรหลบไหม
โอ้ยเหรอตกใจ แยกย้ายครับ
อืม